ปั๊มนม PP เพิ่มนมแม่ได้ แล้วปั๊มนม PP คืออะไรแม่ PP หรือชื่อเต็มๆคือ Power Pumping เป็นเทคนิคการปั๊มนมที่เลียนแบบการดูดถี่บ่อยของลูกในช่วงที่ลูกเจ็บป่วย หรือว่าช่วงที่ลูกอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวด ลูกจะดูดนมถี่บ่อย ดูดสั้นๆ และดูดบ่อยครั้ง และการดูดนมถี่บ่อยของลูกนั้นจะกระตุ้นให้นมแม่สร้างเพิ่มมากขึ้น เพราะนมแม่สร้างตามใบสั่ง ถ้าใบสั่งเยอะ นมก็สร้างเยอะ ใบสั่งน้อย นมก็สร้างน้อย ไม่มีใบสั่ง นมก็ไม่สร้าง ซึ่งใบสั่งนั่นก็คือปากลูกที่ดูดนมแม่บ่อยๆ หรือใบสั่งนั่นก็คือเครื่องปั๊มนมที่ปั๊มกระตุ้นนมแม่บ่อยๆ นั่นเอง เราจึงนำเทคนิคนี้มาปรับใช้ในการปั๊มนมแบบ PP เพื่อช่วยเพิ่มนมแม่หรือกู้นมแม่นั่นเองค่ะ และสมัยที่แม่โบให้นมลูกอยู่แม่โบเองเป็นคุณแม่นักปั๊ม เวลานมแม่ลดน้อยลงหดหรือแม่โบนะคะ ต้องการที่จะเพิ่มนมแม่ แม่โบก็จะใช้การปั๊มนมแบบ PP นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มนมแม่และกู้นมแม่กลับมาได้จริง แม่โบนะจะใช้เทคนิคการปั๊มนมแบบ PP นะคะ อยู่ 2 สูตรด้วยกัน นั่นก็คือสูตร 30 นาที และสูตร 60 นาทีค่ะ เราจะใช้การปั๊มนมแบบ PP นี้วันละ 1-2 ครั้งในช่วงเวลาที่เราสะดวกนะคะ ควบคู่กับการปั๊มนมแบบปกติ ยกตัวอย่างเช่น ใน 1 วันนะคะ คุณแม่ปั๊มนมปกติ 8 ครั้งนะคะ คุณแม่ก็เจียดนะคะ 1-2 รอบมาปั๊มนมแบบ PP ที่เหลือนะคะ ก็ปั๊มนมตามรอบปกติ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ 1-2 สัปดาห์ก็จะเห็นผลว่านมแม่ของเราค่อยๆเพิ่มขึ้นนะ การปั๊มนมแบบ 30 นาที เราจะปั๊มนมแบบนี้ค่ะ เรากดเปิดเครื่องปั๊มนมก่อน 10 นาที จากนั้นนะคะ ปิดเครื่องปั๊มนมก่อน 10 นาที ก็ไปหาอะไรที่ผ่อนคลายจิตใจนะคะ จิบน้ำนะคะ หรือว่าทำอะไรที่ให้ตัวเองเพลิดเพลินนะคะ อีก 10 นาที จากนั้นก็กลับมาปั๊มนมต่ออีก 10 นาที รวมใช้ระยะเวลาในการปั๊มนมทั้งสิ้น 30 นาทีค่ะ หลังจากปั๊มนมเสร็จก็บีบนมด้วยมือต่อ นมก็จะออกมาเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ถ้าทำ PP แบบ 30 นาทีนี้นะคะ แม่โบก็จะทำ PP 2 ครั้งที่เหลือนะคะ อีก 6 ครั้งก็จะเป็นการปั๊มนมแบบปกติและอีกสูตรคือการปั๊มนม PP แบบ 60 นาที เราจะกดเปิดเครื่องปั๊มนมก่อน 20 นาที จากนั้นพัก 10 นาที แล้วมาปั๊มนมต่ออีก 10 นาที จากนั้นพัก 10 นาที และจบด้วยการปั๊มนมนะคะ รอบสุดท้าย 10 นาที รวมใช้ระยะเวลาในการปั๊มนม 60 นาทีด้วยกันค่ะ แล้วก็บีบนมด้วยมือต่อนมก็จะออกมาได้เพิ่มมากขึ้น ถ้าปั๊มนมแบบ PP 60 นาที แม่โบก็จะปั๊ม PP แบบนี้ 1 รอบ ที่เหลือรอบอื่นๆ ก็จะเป็นการปั๊มนมแบบปกติทำแบบนี้ 1-2 สัปดาห์จะสังเกตเห็นเลยว่านมแม่เพิ่มขึ้น และสิ่งสำคัญคุณแม่ให้นมลูกจะต้องกินดีด้วยนะคะ กินอาหารให้หลากหลายนะคะ กินโปรตีนเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็กินอาหารที่มีส่วนช่วยกระตุ้นแล้วก็บำรุงน้ำนมแม่ด้วย หัวปลีขิง อินทผลัมที่มีส่วนช่วยกระตุ้นแล้วก็เพิ่มนมแม่ได้ ร่างกายของแต่ละคนก็จะดูดซึมสารเหล่านี้นะคะ ได้มากน้อยแตกต่างกันออกไป ถ้าเรามองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีสารสกัดของหัวปลีขิงดำขิงทอง อินทผลัมฟีโนกรีกทานเพิ่มร่างกายก็จะดูดซึมได้มากขึ้น ก็จะมีส่วนช่วยไปกระตุ้นแล้วก็บำรุงน้ำนมแม่ได้ อย่างมูทริโกกล่องนี้ที่มีส่วนประกอบของหัวปลีขิงดำขิงทอง อินทผลัมฟีโนกรีกที่มีการศึกษาพบว่ามีส่วนช่วยบำรุงแล้วก็กระตุ้นนมแม่ได้ แม่ดื่มก่อนที่จะให้นมนะคะ ก็มีส่วนช่วยทำให้นมแม่ไหลดีนะ มีส่วนช่วยเพิ่มนมแม่ได้ แต่คุณแม่นะคะ อย่าลืมทำควบคู่กับการที่ให้ลูกดูดเต้าหรือว่าปั๊มนมให้บ่อยด้วยนะ ให้ได้ 8 ครั้งต่อวันนะคะ ก็จะกระตุ้นทำให้นมแม่สร้างมาดีมาเยอะเพียงพอให้ลูกของคุณแม่ทานนะ ทานง่ายรสชาติดีหวานจากอินทผลัมไม่มีน้ำตาลนะ ทานวันละ1ซองในช่วงที่คุณแม่ให้นมลูกก็มีส่วนช่วยกระตุ้นแล้วก็บำรุงนมแม่ และก็อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ วันละ 2-3 ลิตรนะ งีบนอนผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ ถ้าแม่กินดีมีวินัยดีงีบนอนผ่อนคลายไม่เครียดบอกเลยว่าคุณแม่นะ จะมีนมแม่ที่เพิ่มมากขึ้นเพียงพอให้ลูกกินอย่างแน่นอนเลยค่ะผงหัวปลีบำรุงน้ำนมกดได้ตะกร้าแม่ค่ะ